ครับพี่น้องสวัสดีครับ มื้อนี้บ่ได้ไปขายของหรอก มาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยมีแต่หญ้าเลย เกี่ยวเล็มเอาก่อน ปุ่นแต่ทางปุ่น ที่ไกลปุ่นมันสิได้เกี่ยวอยู่สิเอารถมาเกี่ยวอยู่ แต่ตัวนี้มันหนามมาบ่ฮอด เลยต้องเกี่ยวมือ มีแต่หญ้า ปลาหญ้าปุ่น หมวกเสียงเหลืองแม่น้อย เกี่ยวข้าวอยู่ เกี่ยวหญ้า เป็นห่วงเออ เกี่ยว นี่ก็เล็มเอา เล็มเขาเอา
เกี่ยวกา แม่นเกี่ยวข้าวดอกเกี่ยวกา
เกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้าเกี่ยวกาแม่น นี่ข้าวงามแฮงปีนี้ เกี่ยวพ่อว่าอุ้ยแต่กระแตนไอ้แค่ตั้ม แต่กระแตนแต่นี้แต่กระแตน
ใช่
มาเรียกเอาไปขัว อืม นี่แต่กระแตนกัน หลายตัวอยู่มั้ง แต่กระแตนกระแตน แต่กระแตนแต่กระแตน
เอาสิเอารถเกี่ยวเอายังอันนี้เนี่ย ตัวนี้แถวหญ้านี่ก็ เอามือเกี่ยว มีแต่หญ้า